One two three and four
เอาเริ่มตีดอก
ตาดา
Oh, baby. Yeah.
KC Gamer TV นะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอาคนต่อไปออกมาเนี่ย
สวัสดีครับเดียน
ไอ้เคียวหลงมาจากไหน
อ๋อ
มาอะไรของมึงเนี่ยชินจัง
ซื้อ
อย่างเฟลอะ เอามึงใครล่ะ
อ่ะส่งไง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับคุณ
ส สวัสดีครับผมในคิวคุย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 ซอยเรกิวกูไงชิเช
สำหรับการ ชวนตี้
อะไรครับอะไร
ชวนปี้
ชวน party นะฮะ
ชวนปี้
ทำการคลิกซ้ายที่ user ทุกท่าน
user คลิกซ้าย user ครับ
อ๋อไม่ใช่แคมฟ็อกครับ
ไม่ใช่
เนี่ยคลิกซ้ายแล้วมันจะมีคำว่าชวน party
ชวนเข้า party เนี่ย
นี่กดชวน
นี่ครับ KFC จะ
อ่า
หมวก
ชวนมาแล้วนะครับ
KFC แล้วถ้าเกิดผมอยากชวนแมคโดนัลล์เข้ามานี่มีสิทธิ์ตีได้ไหม
เอ็ด ก็10ตีนนะฮะได้10ตีน
เดี๋ยวนะเราอยู่ในเกมอะไรครับมารุโกะออนไลน์หรือเปล่า
อ๋อ
มันก็ ไม่ใช่ครับคาซาม่าออนไลน์
เนเน่ออนไลน์พอ
ทุยทุย
หุยผมเนี่ยแหละออนไลน์ครับ
นี่เราจะไปลง
ไม่ใช่
ไลน์
ดันโชว์กากหนูบเกียนกันนะฮะ
อ่า ดัน
โอนุเกียนกุ้ง
โชว์นูบของก็แถมมาให้ มาครับ
ไป เป็นยังไงเดี๋ยวเรา
ดันที่เราจะไปลงครับกด M ครับกด M ครับกด M ครับ
กด M กด M
ดูแผนที่เราจะไปตรงยุคคนเถื่อนไร้กฎหมายนะครับทางฝั่งซ้ายมือนะครับ
ซ้ายมือนะโอ้โหแมป
เถื่อนไอ้กฎหมายไหนวะ
ก็
มึงดูสิมึง
ไหนวะ
อ๋อเดี๋ยว
ดูสิครับ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
น่ะตรง
เน่เน่
อ๋อ
วงก้นหอยอ่ะ คุณ
เข้าไปเลยครับเข้าดิครับเปิดก่อนได้เปรียบแบบ
เปิดก่อนได้เปรียบ
คิสอีเวนต์เนี่ยนะ
พื้นที่ผจญภัยครับไปตรง
หน้าผากระบอกเพชรเลยฮะ
นั่นแหละครับหน้าผากระบองเพชรครับ
โอเคมันให้เข้าเลเวลแรกก่อนนะใช่ฮะ
ถูกต้องครับ
ตกลงดิ
เรามา
คิด ฉันเป็นคนนะ
คนเชี่ยอะไร
เห็นด้านหลังไหมด้านหลังมีใครมองอยู่
คิด ว่า โอ้ดู
ตอนนี้เราก็มาที่
ยุคไลค์กด
ยุคคนเถื่อนไร้กฎหมายนะครับยุคกฎหมายไร้คนเถื่อนยุคไร้กฎหมายแห่งคนเถื่อนไอ้เหี้ย
คาวบอยคาวบอย คาวบอย
อ่า
ไล่กฎหมายยุค
และคนเถื่อนนี่
ไล่คนแห่งกฎหมาย
ต้องท้าไฟป่ะต้องท้าไฟอะคน
นะ
พา
เถื่อน
เรามาไฟกับกระบองเพชรครับ
เดี๋ยวไปเลย
โอ้
ไฟกับกระบองเพชร
มันเจ็บจุงเบยอ่ะ
ใช่ครับเราต้องมาถอนกระบองเพชรให้หมดครับไม่เป็นภารกิจของเรา
มันจิ้มตูดเนเน่จัง
ใช่
นี่เหงื่อตก
เน่เหงื่อตกครับ
เน่ แน่นอกเลย
เหงื่ออก
แน่นตูดเลย
ต้องยกออก เอาแล้วกดไงวะเดี๋ยวก่อนนะมันกดตีกันว่าโอ
มุด
กดแล้วว่าลืม
เคครับ
ไอ้กดอะไรอะลืมไหม
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยใครปล่อยลูกเลยวะ
อุ้ยเราเองแหละ
เย็ดแม่โอ้โห
โยนมาหุ่นยนต์มาไฟ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยทับทับ
เฮ้ย frame rate ตก frame rate ตกไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
เก่งอย่างไง
กระโดดแบง
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยเล็บ ตกไหมนี่
ลุม ถึงกระบองเพชร
KFC อะไรวะ
หุ่นยนต์เรายา
มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอวะเย็ด
มาช่วย
เย็ดเพียก
เฮ้ยมาช่วย
เอาไม่ช่วยเดียวคุณเนเน่ครับ
หุ่นยนต์มาละ
วอกเปิดก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาปัง
เปิดก่อนได้ อ๋อหมูผิด
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเชี่ยอะไรวะโอเคแบงแบง แบง
ตีไม่สนใจเลย
อย่าลัด อย่าลัดอย่าลัดอย่าลัด
โอ้โห ดังมากอะ
หมัดสกรูครับ เฮ้ยโกงว่ะคาตาม่าครับ
เฮ้ยอย่าลัด
ลูกบอลบินว่อนเลยตอนนี้
ยก
KFC โกงมีหุ่นยนต์ด้วยว่ะ
โอเค
หมาเป็น
เอากำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณ KFC นี่เป็นอาชีพอะไรครับเนี่ย
ลูกบอลเด้ง ลูกบอลเด้งอ่ะ
โดน
ไม่ต้องโดนแล้วมา
มานี่มานี่ come on baby
frame rate ตกถ่ายไววอด
มันแน่นอก
เอฟเฟกต์อลัง
เดี๋ยว
เอ้ย
ให้ดูอะไร
การมาก
เดี๋ยวครับ กด X เอ้ย
เดี๋ยวฆ่าศัตรูให้หมดก่อนฆ่าตัว
อันนี้มัน ทำเดิมปะเนี่ย ทำเดิม
นี่มึงมาทางเดิมไอ้เหี้ย
Sorry for party rocking
ลองห้องลอง
เฮ้ย
นี่ทำนี้
ต่อยแน่นอน
เดี๋ยวดูนะ
ไปไหน
มันแน่นอกนะมันแน่นอกนะมันแน่นอก
เดี๋ ยว
ต้องยกออกตูม
ควิดแม่ เลย ไอ้เหี้ยเลยดูด
เขียวมานี่
มันแน่นอก
มันวิ่งเกินนะครับมัน
ไอ้เขียว
โทษ
ตัดก่อนเลย
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ ชินจังเอาตูดโดทลาลม
ตลาดลงด้วย
ไอ้เชี่ยกูกดใช้กินไม่ได้
กด F ดิ
นี่ มัว
เออเชี่ยปั๊บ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 
เป็นไงล่ะรู้เลย
กัดเหรอกัดเหรอ
อะไรวะเฮ้ยทำอะไรกันวะเฮ้ย
สไลด์นอน
skill นี้ใช้ไงวะครับ
ครับไปด่านต่อไปครับ
เอาจะ
เฮ้ยนี่มันอุโมงค์เดิมป่าวะ
โอเค
เฮ้ยทำไมดูเหมือนคาซาม่าตัวอ้วนเนี่ย
เปล่าเราหัวเราใหญ่
คาตาม่ามันอ้วนมันกินจุครับ
เฮ้ยนี่หัวโมงเดิมปะ
ไม่ใช่
เฮ้ยมาอันมา เฮ้ยช่วยเนเน่จังครับโอ้โหเป็นลูกที่ดีต้อง
สนใจแล้ว
กันโรงเรียน เนเน่จังแท้จริง
เฮ้ย แบง
เกียร์
เอ็น
เนเน่จังเทพอะครับ
สัตว์ให้วันแมปเลยไอ้ลูกเด้งเด้ง
โดด
เฮ้ยคาตาม่าโกงมากครับมันแน่นอก ต้องระเบิดดัง
เฮ้ยแปลงร่างเอาเฮีย
แปลงห้อง
กับ
สัตว์ให้วันแมปเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮีย
ที่ดีนะเราจะรอ
ไอ้ไก่ย่างสิวะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมพวกนายช้าจังอ่ะ
เร็วอ่ะ เราไม่เร็วไงฮะ
เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเสร็จไป
นายเร็วอ่ะ
นายเร็วนายเป็นคนแตกไวเหรอ
เฮ้ยเราเร็วแต่น้ำเยอะเว้ย
เฮ้ยโดด
ไม่ได้ไปถึงเรื่องนั้น
แบง
โทษ
เย็ดโอ้เมฟขิง
โทษ กำไปโทษกำไป
เดี๋ยว
กำไปโทษโทษดูแปลงร่างเป็นไงล่ะเทพล่
ไม่ได้อัพต่อก็คือ
อะไรครับ
เอาข้างไหม
เสียใจจุงเฮ้ยหุ่นยนต์ใกล้ตายแล้ว
เย้ แบ่งโอ้ยครับจับทุ่มครับสุดยอด แม่บิงบิง
จับทุ่มแต่ไม่ตายเลยนะ จิติ
มานี่มานี่
ตูดกันเนอะ
เฮ้ยโอ้โหไอเทม200ชิ้นโหดร้าย
ระดับเทพครับ
ก็มันกดอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะดีโอเคเยี่ยม
จิ
หัวลายแบงแบง
เออ
ไอ้หนอน
โอ้ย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 เออเออ
ลุกขึ้นมา
ไอ้เคียวเทือนมา
ลุกขึ้นมา ไปแล้วแบง
กล้วยไป
กระโดดกันอย่างนี้เลย
เออ มันไม่ใช่เรื่อง
วู
มันไปมันร้านพี่ไหมร้านพี่ไหม เฮ้ย
ควงค้อนด้วย
มีควงคอนด้วยเคียว
ไอ้จ้า ผู้ชายตัวจริงนะเป็นเนเน่
ไอ้นอน
ต่อยหมัด
แย่งเด็เน่เน่เน่
เด้ง
อะไรอีกเคียว
เนี่ย
กูเป็นในนี้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวโหดโหด
วิ่ง
อะไร
เอาไปแอกแบง
เด้งไปมา
เฮ้ย
ไม่สนใจโลก
คาตามาโกงนะครับคุณโกงมากครับ
ตูดกันแน่
เฮ้ยประตูล่าง
จังเอา ตูดกระบองเพชรนี่เสี้ยนไม่ต่ำตูดครับ
เสียใจว่าหุ่นยนต์ตายแล้วเสกแป๊บเกิดมาลูก
เสียนตับตูดครับผม
เฮ้ย
มันแน่นอกต้องระเบิด
ได้ ได้ มัน
โอ้
ได้
อือ เฮ้ย
เป็นไงครับเป็นไงสนุกไหมสนุกไหม
ผิว อยู่ซีมีไร
อยู่ไหน
ปั๊บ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 โอเคครับ มันแน่นออกต้องยกออก
นอน
ระเบิด
เฮ้ยเป็นตก
ก็บอกไม่โดนจริงเออ
เฟรมเลทตกจังเลยมึงอะ
แอะอีแอะอีแอะอี
แบ่ง
จี
เฮ้ยนี่จังใหญ่ขึ้นเนี่ยแน่นอกเลยเนี่ย
แน่นอกแน่นอกมันแน่นอก
มาแล้วมาแล้ว
ต้อง
อึ๊บอึ๊บ
ออดแอดครับมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เด้งไปเด้งมาอย่างกูก็ไปกระเด้ง กระเด้งอีกแล้วไม่มีอะไรนอกจากนั้นแล้ว
มานี่
โอ้ย
จับทุ่มแบง
คุณโยนแล้ว
เด้ง
มันแน่นอก
ผมเยอะๆเจ็บนะลูกเด้ง
ต้องยกออก
ห่วงได้
ไอ้บอลแล้วนะบอลนะบอลนะ
เฮ้ยหุ่นยนต์ไม่ตายอีกนะ
บอลแล้วบอลแล้ว
เด้งหนึ่งโอ้
เฮ้ยเอ้ยโหน่ากลัว
เย็ดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่ต่อ
กลัวเกิน
รวมร่างเย็ด
ยอด
โอมอย่างกับบอยแบนด์
นี่มันตัวอะไรกันนั่นน่ะ
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ
ขี้เดินได้
ขี้อะไรล่ะกระบองเพชร
เฮ้ยแต่นมไข่แน่นอก
ลุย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 
เก็บแน่นอกมาก ดูแน่นอก
เน่ แน่นอก
หน่อย
ฝาชิงชิงไปก่อนไม่รู้อะไรฝาชิงชิงไปก่อนเยอะๆ
ต้องยกออกปั๊บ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 อุ้ยเชี่ย
ผมลูกกระจอกก่อนนะครับผม
ใช่เราสนใจลูกกระจอกก่อน
เก่ง จอก
boss ไม่เอา โอ้ยโดนหน้า
อุ้ย
เลย
คนไล่คนไล่คนไล่
เอาไป
คนไล่เอาเชี่ยทำไมถอยหลังทำไมกูถอยหลัง
ตูดบาน แทงแทงยิง
กระโดดแบง
เดี๋ยวดูผมแปลงร่างแป๊บเฮ้ยโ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 ย
เดี๋ยวเอาโยนมาแป๊บนึง
ชนแม่ง
โยนมาแล้วเอามาต่อย
โอ้โห
เออเออเออเตะเตะคุณ
เอาเจ้า
โอ้
โอ้โหเลือดรถอย่างรัว
นี่แหละ ทำ
มา
ถ้าทำม้าลุมได้นะเว้ย ทำ
เยี่ยม
ลุมเขาเรียกบาคีเว้ย
ยันเลี้ยน
อะไรครับตอนนี้เราก็เรียบร้อยนะฮะ
สำเร็จโอ้โหเทพ ระดับเทพเดียว
very good ด้วยนะครับ
ชิงเยอะๆชิงเยอะๆ
ไอ้คาตาม่า ลูกบอลมึงเยอะมาก
ลูกบอลอย่างโกงอะที่แคบอะดูดิชิงเยอะ
เอ้ย นี่นี่นี่จัง
อะไรครับ
นี่
เรา
อย่างเวท
เนาะตูได้เอาเราหันตูได้เอา
มันแน่นอกต้องระเบิด
ไอ้มือแก
เอาละครับต่อไปเราจะไปโหมดหัวหน้า party ครับ
ACC นั่นเอง
ACC คืออะไรครับ
ACC
เอ
ACC
ก็
Spy on me, baby, you satellite. Infrared to see me move through the night. Aim gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight.
สำหรับโหมด ACC นะจะเป็นการแข่งสู้กับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับ
boss โดย boss จะมารุมสกรรมรุมตืบเรา เราสามคนต้องตะลุยผ่านไปได้ไหนลองซิไม่เคยลองเหมือนกันเป็นยังไง
กดที่กองทัพบุหรี่นะ
ต่อย
บุหรี่บุหรี่เชิญคุณไก่กับหัวหน้า party ครับ
เอ๊ะ บุรีบุรีครับบุรี
อ๋อบุหรี่เหรอ
บุหรี่บุหรี่กองทัพบุหรี่บุหรี่
บุหรี่ <laughs> บุหรี่
บุหรี่
ต่อยแน่นอน
โรงงานบุหรี่
กองทัพบุหรี่
ต่อยแน่นอนนะ
โอเคนี่รู้สึกจะเป็นป่าปีศาจ ว้าวสูง
ว้าวสูงขาว้าวสูงนั่นเองนะครับ
โอเคใช้บัตร ACC 1ใบนะครับตกลงเรามีอยู่
ถั่วต้มนะครับผม
หลายบัตรด้วยกัน
ไป D1
หลายครั้งด้วยกัน
อี ถ้า
เอ๊ะ
Action Challenge Center ACC
challenge โอ้เรามาดูกันนะว่าจะ เล่นกันยังไง
จะตายหรือจะรอดครับก็ขอให้เพื่อนๆส่งแรงใจเชียร์ให้พวกเรารอดนะ
<laughs> เราต้องไปขอเราต้องไปขอก่อนนั้นเรามาอัพทีหลังขอแรงเชียร์ไม่ได้
ACC
ขอแรงเชียร์ครับขอแรงเชียร์
<laughs> ขอแรงขับไล่ว่าเรา
ขับไล่พวกเราให้ตายแล้วก็ออกจากดันในวัย
ให้ออกจากดันไปเลย
เออ
เข้าไปตายเลยก็ไม่รู้ว่ามันโหดขนาดไหนไงคือไม่รู้เลย
ยังไม่เคยลองนะวันนี้เรา
ยังไม่เคยเข้าเลยครับ
จะมาโดนกัน
แต่เขาเข้าออกเนี่ยทำบ่อย
มาโดนกันสดๆเลย
โดนกันสดเลยเพิ่งเปิดซิงเลยครั้งนี้เปิดซิงเลือดซิปปิดปิด
ไม่ใส่ถุงเลย มาดูดิ
<laughs> มัน
ACC ของ SCO อดีตอเล่เอ้ย SCO
มันจะเอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เอาจะอะไรอะ ไม่รู้โอ้ยปั๊บโอ้ยเยี่ย boss มาเลย
ว่าเลยเหรอ
เฮ้ยมันโหดมันโหดเลย เชี่ยมันมียิงโอ้
โอ้โหเยอะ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 
my god
ตายละตายละ ตบกันตบกัน
โอ้โห
เฮ้ยมันปล่อยอะไรวะ
เอ้ย
เล่นหมดฮะสร้างหุ่นยนต์อย่างไว้
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมัน boss มาเลยว่ะมัน boss มาเลย
ปั๊มไปแล้วนะครับโอ้โห
ขึ้นเลยอะ
มันรวม boss เนี่ยมันรวม boss มันรวม boss อ้ายไม่ แบง
อยากนะครับมันลุมหุ่นยนต์
ไอ้สัตว์นี่นะเฮีย
อ้าวไม่โดน
แบง
กลับไปละ
โอ้โหพวกนี้เลือดเยอะมากเวล 18 เลยเนี่ย
อะไรอะไร
เยอะจริง
เฮ้ย
พวงพิวอยู่ซีนมีไรเรา
กูผิว
มา
ไรเรา
เยอะแม่
เลือดเต็ม No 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 no
กระโดด ทับมัน
มากันหมดเลย
ตายครับตายครับมาดิวะ
นี่ชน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 
อืม
อะไรอะไร
เอ้า ยังตัวเฮ้ยมันฮิวได้ด้วยว่ะตัวผู้หญิงเนี่ยตัวผู้หญิงม่วงอ่ะ
ไหนไหน
ทุบแม่ง
มันฮิวได้เอ้าป่าวืด
เฮ้ย
เฮ้ยจัดการจัดการจัดการ
อ้อยอ้อยอ้อยนี่ฮีโร่
จัดการ ไอ้ขี้เป็ดเนี่ยไอ้ขี้เป็ดเนี่ยไอ้ขี้เป็ดเนี่ย
บอกแล้วหน้ากากแอคชั่น
ชัดหนสกัดเลย
เอาไอ้ขี้เป็ดไอ้ขี้เป็ด
ตา
ไอ้ขี้เป็ด
ล่วง มันจะอุ้ย
ขี้เป็ดขี้เป็ดขี้เป็ด
โดนขัวมัน
โอ้ยขี้เรายิง
นี่ ชนอีกชนอีก
หัวลายปั๊ม
ระเบิดกันอีลงตัง
คาโซมามีหุ่นยนต์ด้วยอ่ะขี้โกง
จบยังวะ หายทั่วแมป
ยังเดี๋ยวยังมีเหลืออีกตัวของตัว
หมดนะ
นี่ไงงูเอา
ไอ้นี่มันตีไม่ได้วะ
มีงูมีงูมีงู
ไหนฮูฮูที่ฮู
งูลายจุด เฮ้ยมีบนด้วยมีบนด้วยมีบนด้วย
หัวทิพย์ จิตเป็นรอยครับพี่น้องครับ
เฮ้ยมีเป็ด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 
เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยจะเม็ด
มาฆ่าเป็ดหน่อยมาฆ่าเป็ด
หลบเม็ด
มาฆ่าเป็ด
ไม่มาเดี๋ยวผมตีไกลให้เอากำ
เยี่ยม
เด้ง เด้ง เอากำทำอะไรวะ สกัด เล่นฟุตบอล
มานี่
กระเด็น กระเด็นงูงู
งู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 
งูงูงู
งูงูงู
โอ้ตาย
เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูไอ้เคี้ยวไปไหนอะ
มีตัวเอ้ย ตัวเปิดแล้วดันเจียนไอ้แดงเจอร์ดันเจียนไอ้เขียวขึ้นมา
ไอ้เคี้ยวหลุด
ไอ้เขียวหลุดเรียบร้อยเสร็จ
ช่างมันแล้ว
เป็น error แบบพี่เลยครับ
เริ่มไม่รู้อ่ะเราเล่นแล้วครับ โอ้
หายแล้ว
มีอาเบะด้วยโอ้ยโอ้ย boss ตัวใหญ่ boss ตัวใหญ่ ส่วนทางเนี้ย
เฮ้ยโดนดิวะโดนดิวะเฮีย โอ้
บาด โหเจ็บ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 จริงเจ็บจริง
ไอ้สัตว์
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
แบง
พลังอะไรเต็มแมปเลยวะ
มันแน่นอก ต้องยกออก
ของเขาเยอะจริงเราว่าผมว่ากำจัดลูกจ๊อกก่อนดีกว่าวะ
ลูกจ๊อกกันไหนอันไหนตรงไหนตรงไหนอะ
ไอพี่มันมีห้องไอ้นี้ด้วยว่ะ ห้องสร้างตัว
ทุบแม่ง
มันมีห้องสร้างตัวพี่
ห้องไหน
มันเป็นสร้างไอ้ตัวถุงเท้าอะอยู่ข้างบนอะ เออเนี่ยผมอุ้ยโอ้แรงแรง
ไม่รู้อะ เอามาจัดการมา
แรงแรงอยู่แรงอยู่พอสมควร
โอ้ย
อย่างเยอะบอกตรง
เฮ้ยตรงไหนตรงไหนปล่อยพลังวะ
โอ้โหนี่มันอยู่ข้างบนตรงกลางเนี่ยเนี่ยมาเคลียร์ตัวนี้ก่อนพลังมันอลังมากเลย มันอลังมากพี่มันอลังอลังอลัง
เฮ้ยกูจะตายกูตาย
ใช้พลังก่อนอีก
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเอ้ย
ผม ตัวเกี่ยวพี่ นี่สกัด อย่างกับเมาส์สกัด
ทุบมัน อีกที แดกช็อกโกบีแล้ว
ผม
อ้าวครับ
สนใจโลกนะ
แล้วเข้าไปต่อได้ไหมเนี่ย
ผมว่าเป็นเกมหนึ่งที่ลุยดันได้มันมากเลยชินจัง <laughs> มันในหมวด ACC นี่เอง
ทุบมัน
ครับ
เข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้าได้ปะวะ
ลุงตุงนังมากโหแล้วคุณอยู่ไหนวะเนี่ย นี่คือ boss สินะ ความอลังมันอยู่ตรงนี้นี่พี่ไม้ตัวเขียวๆเนี่ย boss เนี่ย
เนี่ยก็กำลังต่อยอยู่หลายมีหลายตัวมากเลยเธอ
มันมีหลาย boss นะครับ หลาย boss จากหลาย map อะแล้วมารวมกันแต่จะมี boss ใหญ่สุดแค่ตัวเดียว
อะไรครับ จับทุ่มไปดิครับโอ้ยมันถึงมากมันถึงมาก
มากเลยอยาก BKB ใครลงมา สกัด
โอ้โหล้มล้มล้ม
อุ้ย อะไรอะไรอะไรคุณ boss
boss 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 เยอะ boss เยอะ boss เยอะ
<laughs> อุ้ยจ๋อเฮ้ยจ๋อ F F รัวๆเยอะมากเยอะมากเยอะจริงเยอะจริงโอ้โหจะบังขึ้นเตา
boss เยอะ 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 boss เยอะ
สกัดนึกว่าเมาส์เหรอ
แทงมัน
เยอะมาก มันใส่ skill
ทุบดิครับโอ้ยยังไงยังไงยังไง
เราไม่สนใจพี่ไม้กับตอนนี้ <laughs> เอา boss ทีละตัวเฮ้ย
ผมก็
boss เขียวตายแล้ว
boss อยู่เหมือนกันนี่เน่
boss เขียวตายแล้วผมกำจัด
ตายแล้ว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 
เอา boss ทุกตัวกันตอนเนี้ยโหมันเยอะมากมันเยอะมากมันหลายตัวจริงๆ <laughs> กำหมัดสลับตีน
แล้วผมทำไง
รอบแรกเลยทีเนี้ย สงสารเคียวจังหลุดเอาเฮ้ย
อ่ะแล้วผมจะเอาคลิปไหนไปทำอ่ะ
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเราเล่นกับนายให้ก็ได้
เออเล่นกับนายไง
แต่ว่ารอบนี้เราไอ้นี้ก่อน รอบนี้เราไม่หลุดเราขอจบก่อน
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
นายไม่ต้องเศร้าเคียวเราไม่ทิ้งนาย
boss บินได้กูเกลียดมากเลยไก่เหี้ย
โอเค
ทุบมันมันมีตรงนี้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 
ไอ ตัวสีเหลืองตายอะไรตัวนั้นโอ้โหพี่ไม้ค้างแดก
เหี้ยเหี้ย
เนี่ยไอห้องเนี้ยไอห้องเนี้ยไอห้องเนี้ยไอประตูบ้านเนี้ย
พี่ยังตี boss อยู่ ตายแล้วตายแล้วยัง
เดี๋ยวผมกำลังพังไอประตูสร้างตัวถุงเท้าอยู่พี่ ตัวนี้นะฮะต้องรีบทำลายตัว
ไอสัตว์นี่
อย่างไวอย่างไวผมมันมีกี่หลอดวะเนี่ย
มันเยอะมันเยอะ
ไม่หลอดไอเครื่องสร้างไอถุงเท้านี่เยอะมากครับ เยอะจริงโอ้โห
ใช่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 มันเยอะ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 
เดี๋ยวมาสร้างถุงเท้ามาอีกแล้วโอ้โหน่าเบื่อมาก
เฮ้ยนายจัดการเรียบร้อยดีมาก
บ้า ผมมันสร้างมาอีกแล้ว
โอ้ ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว หลอดมันเหลืองไอ้บ้า
ตายยัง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 
นี่หลอดมันเหลืองแล้ว
โอเคมาโอ้ มาล้าช็อต
เอาคนอื่นต่อเลย ยังไม่ตายยังไม่ตายซัดรัวๆคิติคอนดาเมจ
โอ้โหเฮียแม่งโคตรโกงเลยสัตว์ หมดยังไง
ไม่ต้อง
ยังเหรอวะ
สกัด
นี่แน่
ล่วงล่วง
ต่อยมันโอ้โห
ซัดโอ้โห
คุณเคฟซวยครับ
นี่
เมฟคิงคิงอ้าวพาเหรอเย่
พัก
นัวได้มันมาก
โอเค พวกเราพอแค่นี้แต่ว่าจะมีต่อที่คลิปในเคียวหวย
เคียวหวยไปตามไปติดตามติดตูดนี่คลิปเคียวนะครับ
ต้อง
ลง
แบบ
บ๊ายบาย
บท นี่มันเป็นยังไงกันแน่พี่ไมค์ครับ
ไปติดตูดนั่นแหละครับติดตูดเคียว
ไม่ใช่อธิบายให้คนได้เข้าใจครับมันคือการ
เข้าใจนี่ครับ
สู้กับแหล่งรวม boss จากทุกๆด่านนะครับ
ใช่เมื่อเคลียร์ได้ก็จะได้ลูกเต่า action นะครับมาทำอะไรเป็น material ครับเหมือนกับว่าเอาไปสร้าง item ได้นะจ๊ะ
เหมือนผสมของใช่
นะครับก็แบ่งระดับความยากง่ายด้วยฮะ สำหรับตอนแรกนี่เราเข้าได้แค่เลเวลแรกๆใช่ไหม ขอดูหน่อยสิ เราเข้าได้แค่เลเวลแรกนะครับเพราะว่าเลเวล30ถึง39เนี่ยจะเป็นอีกด่านหนึ่งนะ งึม
ยากกว่าเดิมด้วย boss จะโหดกว่า
ใช่ครับมาต่อที่คลิปคุณเคียวนะจะ
กับ
โอเคสำหรับคิดว่าเราบานก่อนนะเนี่ย
bye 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 ก่อน bye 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 ตอนนี้พวกเราทั้ง3คนครับจะไปไหนครับจะเลิก
เลิกแล้วครับ
จะเลิกจะไปซ้ำทั้งซ้ำคนเนี่ยจะไป
แล้วต่อกันนะครับบ๊ายบาย
จากแสงนะครับ
เฮ้ยดูสายตูใส่หน้าเนเน่อัดหน้าเนเน่
สายตูดอ้ออ้ออ้อ บายเถอะเฮีย
เดี๋ยว
ปวดขมับ
ถ่ายช้อนถ่ายช้อน
เฮ้ยโดนเนเน่อัดตูด
อ๋อ yeah oh my god อ๋อ
ถ่ายอะไรโอ้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ผมเดียนครับบายครับ
บาย
บาน
ติดตามพวกเรา3คนได้ที่ channel YouTube นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
จุ๊บๆรู้เลยไปแล้ว
เฟซบุ๊กล่างด้วยนะจ๊ะ
อุบ
เราอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆชิน อะไรนะไอคาซาม่าออนไลน์
คารามาออนไลน์ไม่ใช่ละลิตเลียงเลียงแถวตำตับตำมะเขืออะไรแหละครับ
เนเน่ออนไลน์ ออนไลน์
ไปแล้ว
โอเค